ที่บอกว่าน้องเบสเป็นแม่บุญทุ่ม
อืม
โดยเฉพาะเป็นแม่บุญทุ่มอันเนื่องมาจากความรัก อันนี้จริงป่ะ
สายเปย์อย่างงี้ใช่ไหมคะ
สายเปย์เออนั่นแหละนั่นแหละเออ
สายเปย์
เดี๋ยวนี้เขาเรียกสายเปย์สายเปย์เออ
ใช่ค่ะ อย่างที่บอกว่าอย่างพ่อกับแม่อยากได้อะไรก็คือซื้อให้หมดค่ะเหมือนกันเพื่อนหรือว่าคนรักก็ซื้อให้ค่ะ
อืมอืม อื
ใช่ค่ะแต่ไม่ได้ซื้อแบบอะไรเวอร์ไปก็ไม่ได้ซื้อขนาดนั้นนะคะแต่ว่าแค่แบบถ้าเป็นเหมือนเทศกาลหรือว่าเป็นโอกาสพิเศษหรือว่าเราอยากให้อะไรเงี้ยเราจะซื้อให้เลยโดยที่ไม่ได้คิดอะไรค่ะ
ม อืมอาจจะเป็นเพราะว่าเรามีความรู้สึกว่าเราได้เงินมาง่ายป่ะ
ไม่นะคะหนูแค่มองว่า ต่อให้หนูแบบหาเงินมาได้ยากอะไรเงี้ยแต่ว่าถ้าหนูมีหนูก็ให้อยู่แล้วเพราะว่าหนูชอบเห็นรอยยิ้มของคนที่ได้รับอะค่ะ
อืม
มันแบบ
อืม
มันดูฟินกว่าซื้อให้ตัวเองอีกค่ะ
<laughs> จริงเหรอ
จริงค่ะ
ฟินกับซื้อให้ตัวเอง
เวลาที่เขายิ้มแบบดีใจกับของที่เราให้อะไรเงี้ยมันดูมีความสุขดีค่ะ
น่า
ใช่ค่ะ
ตรงนี้อาจจะเป็นที่มาที่เขาพูดว่าการเป็นผู้ให้มีความสุขมากกว่าการเป็นผู้รับเขาพูดกันอย่างนั้นจริงๆ
ใช่แต่เป็นผู้รับก็ดีนะคะหนูก็เคยได้รับแต่ว่าหมายถึงถ้าเราซื้อให้ตัวเองเราจะเฉยๆแต่ถ้าเราซื้อให้คนอื่นแล้วเราเห็นรอยยิ้มเขาเราจะแบบมีความสุขแล้วถ้าคนอื่นซื้อให้กลับมาให้เราอ่ะเราก็จะ
<laughs> เจ้า
happy เหมือนกันอะไรเงี้ยมันเหมือนกับเป็นน้ำใจของกันและกันอะไรเงี้ยค่ะก็ในเมื่อเราได้รู้จักกันแล้วเป็นเพื่อนมนุษย์กันแล้วอะไรเงี้ยเราเป็นน้ำใจให้กันหนูว่ามันน่ารักดีนะคะ
อืม อืม ตรงนี้เป็นสัจธรรมที่หลายๆคนอาจจะไม่ได้คิดไม่ใช่ว่าได้ของของคนอื่นแล้วจะมีความสุขอย่างเดียวลองเป็นผู้ให้บ้าง มีความสุขมากกว่าด้วยซ้ำไปสำหรับหลายๆคน
ใช่ค่ะ แล้วถ้าเขาได้เวลาที่เขาใช้ของของเราแล้วเขาพูดว่าอันนี้เราซื้อให้อ่ะหูเรายิ้มหน้าบานเลยนะคะเราแบบอุ้ยอะไรอย่างเงี้ยเขาใช้ของเราด้วยเขาพูดถึงเราอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ใช่ไหม เออ อืม อาจจะเป็นเพราะได้พ่อหรือเปล่า พ่อก็เป็นคนใจดีเป็นคนดี
เออ พ่อนั่นเกินค่ะเกินไปมากเลย
เอานั่นเกิน
พ่อนั่นคือแบบว่า
เกิน
หนูยังแบบว่าใช่เหรอพ่อขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ได้มาจากพ่อแหละค่ะแต่ว่าเราแค่ไม่ได้สุดเท่าพ่อ
จริงเหรอ
พ่อนี่จะสุดมากค่ะ
พ่อสายเปย์เหมือนกันใช่ไหม
เปย์มากค่ะ
เปย์
พ่อเคยสอนหนูว่าถ้าเราเจอคนที่ลำบากกว่าเราสมมุติว่าเราไปเดินตลาดอะไรอย่างเงี้ยค่ะเราเจอคนที่เขาไม่มีตังค์อะ ในกระเป๋าเรามีอยู่100 บาท เราให้เขาไปเลยนะ100เราไม่ต้องไปแลกแบงค์20แล้วมาแบ่งอะไรเงี้ย เพราะว่า <laughs> คือเขาลำบากแล้วเขาไม่รู้ว่าชีวิตเขากลับไปจากตลาดเขาจะใช้ชีวิตยังไงเขาจะลำบากกว่าเราก็ได้แต่เรากลับมาบ้านอะไรเงี้ยเราทำนู่นทำนี่หาเงินใหม่ได้อะไรเงี้ย เขาเคยสอนหนูตอนเด็กๆว่าแบบให้หนูให้ไปเลยให้ไปเลยเรามีอยู่100ก็ให้100ไปเลยอะไร
อืม อืม มันจะเกินไปว่ะ <laughs> มันน่าจะมีอ๋อเหรอ
จริงๆ จริงๆค่ะแล้วหนูบอกว่าแล้วถ้าเราให้เขาไป100 บาทใช่ไหมเราจะไม่เหลืออะไรเลยนะพ่อ
อืมค่ารถเมล์เราล่ะอืม
พ่อก็บอกว่า พ่อก็บอกไม่เป็นไรเราไปหาได้เพราะเราต้องเชื่อในตัวเราว่าเราหาได้เราหาใหม่ได้
อืมหาได้อะหาแต่ตอนเนี้ยกลับบ้านยังไง
ใช่ค่ะแต่ว่าเขาเป็นคนแบบนั้นค่ะ
เออ เออเหรอเคยเห็นคุณพ่อแบบว่าเป็นสายเปย์หรือว่าให้ของให้เงินคนมากที่สุด เท่าไหร่ยังไง
มากที่สุดอาจจะยังไม่เคยเห็นแต่ว่าจะเห็นแบบ เคยเห็นเหมือนกับว่า เขามีหลานใช่ไหมคะ แล้วตอนนั้นโทรศัพท์รุ่นใหม่ออกมาแล้วหลานเขาอยากได้ซึ่งหนูก็อยากได้แต่เขาซื้อให้หลานก่อนหนูก็เลยแบบพ่อทำไมพ่อไม่ซื้อให้เบสก่อนอะไรเงี้ยพ่อก็บอกว่าคือเมื่อไหร่ก็ได้เขาลำบากกว่าเขาให้เขาก่อนอะไรเงี้ย
เออ อื
คือหนูก็เลยแบบหู
ม
ทุ่มเวอร์อะไรอย่างเงี้ยแบบโอ้โหขนาดนั้นเลยเหรออะไรอย่างเงี้ยแต่เขาก็ซื้อให้หนูค่ะแต่ว่าเขาแค่ซื้อให้คนอื่นก่อนอะไรเงี้ยเขามองว่าคนอื่นลำบากกว่า
<laughs> อืม เป็นคนจิตใจดีมาก